ต่อมาครับสูตรต่อมาครับ หลังจากที่ ลง เราลงอะไรรู้ไหม เราเรียนสูตรไหนอยู่สัพพโตนุตวาวิวาลงนุปัจจัยนะครับ เราลงนุปัจจัยเพราะนั้นนุปัจจัยมีนานุพันธ์ไหม มีนะครับ ทีนี้เขาจะแปลงนวุเป็นอากาศนะ อนาการว่าความเป็นอนะและอากาศทั้งหลาย ยุนวูนางแห่งยุ ปัจจัยและนวุปัจจัยทั้งหลายหนติย่อมมีสุเตนะด้วยสูตรอิติว่าอนากายุนวูนางอิติ ดังนี้ อนากาว่าความเป็นอนะและอากาศทั้งหลายยุนวูนางแห่งยุปัจจัยและนวุปัจจัยทั้งหลายหนติย่อมมีสุเตนะด้วยสูตรอิติว่าอนากายุนวูนางอิติดังนี้สูตรนี้มีกี่บทครับ สองบทนะตัดบทครับ อนากาติเอกังปะทังยุนาวูนันติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาคาวเสนะทวิปะทามิทังสุตันติทัตตพังอนากาติเอกังปะทังยุนาวูนันติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาคาวเสนะทวิปะทามิทังสุตันติทัตตพังอนากาติเอกังปะทังยุนาวูนันติเอกังปะทังวิภัตยันตปะทวิภาคาวเสนะทวิปะทามิทังสุตติทัตตพัง แปลสูตรนะ อนาการว่าความเป็นอนาและอากาศทั้งหลาย ยุนวูนางแห่งยุปัจจัยและนวุปัจจัยทั้งหลาย ผลติย่อมมี อนากาอันว่าความเป็นอนาและ อากาศทั้งหลายยุนวูนางแห่งยุปัจจัยและนวุปัจจัยทั้งหลายผลติย่อมมีเพราะนั้นแปลงยุเป็นอนะครับ แปลงนวุเป็น อากาศครับ ก็ไม่ยากนะตรงนี้เป็นกา สูตรนี้เป็นอาเทสะวิธิสูตรนะไม่แปลแล้วนะครับ ทาอันว่าทาธาตุวัตติย่อมเป็นไปทาในการให้ อุทรานังอันว่าอุทาหรณ์ยถาเช่นอนาทายโกครับ ตรงนี้มีอนาเป็นบทหน้านะเรื่องอนาสัตถุปปทะ ทาธาตุนวุปัจจัยนะแปลงนุเป็นอากาศด้วยสูตรว่าอนากายุนวูนังนะ มีการแปลง ที่สุด ของทาธาตุเป็นอายะด้วยอาการันตนะมาโยครับ บริกรรมนะ ตัวนี้ก็ ลงในอังกตุสาธนาครับเป็นแน่สามลิง บริการครับอันนังทาทาติติอันนาทายโกอันนังทาทาติติอันนาทายโกอันนังทาทาติติอันนาทายโก โยปุคโลอันว่าบุคคลใดทาทาติย่อมให้อันนังซึ่งข้าวอิติเพราะเหตุนั้น โสปุคโลอันว่าบุคคลนั้นอันนาทายโกชื่อว่าอันนาทายกะแปลว่าผู้ให้ซึ่งข้าวได้แก่ปุริ โส ได้กับบุรุษนะ ตัวนี้เป็นทุยาตาปุริสสมาส เป็นได้สามเดือนครับ อันนังทาทาติติอันนาทายิกาอันนังทาทาติติอันนาทายิกาอันนังทาทาติติอันนาทายิกายาอิติอันว่าหญิงใดทาตาติย่อมให้อันนังซึ่งข้าวอิติเพราะเหตุนั้นสาอิติอันว่าหญิงนั้นอนาทายิกาชื่อว่าอนาทายิกาแปลว่าผู้ให้ซึ่งข้าวกัญญาได้แก่ยังสาวน้อย ก็มาจากอนัสสัตถุปปทะทาทานในการให้นวุปัจจัยอาอิติเรื่องโชตกะปัจจัย ตัวนี้มีการแปลงนะครับ แปลง อะของ อากะนะที่แปลงมาจากนวุเป็นอีอีกทีหนึ่ง นี่เลยมีรูปเป็นอนาทายิกานะ ปุงสกลิงนะ อันนังทาตาติติอันนาทายกังอันนังทาตาติติอันนาทายกังอันนังทาตาติติอันนาทายกังยังกุรังอันว่าตะคุณใดทาตาติย่อมให้อันนังซึ่งข้าวอิติเพราะเหตุนั้น ตังกุรังอันว่าตะคุณนั้นอันนาทายกังชื่อว่าอันนาทายกาแปลว่าผู้ให้ซึ่งข้าวตรงนี้เป็นการตุลูกการตุสาธารณะนะ ไปได้สามเรื่องครับวิเคราะห์เหมือนกันหมดเลย อนังทาทาติติอนาทายโกอนาทายิกาและอนาทายกังทีเดียวเราก็ได้นะ ทีนี้มาดูของอาจารย์ ท่านอธิบายยังไง ก็ คล้ายๆกันครับทำตัวรูปไม่แตกต่างกันนะดูของอาจารย์ก่อน ลองทำก่อนนะแล้วก็ทำเทียบเคียงรูปอื่นเหมือนกันครับอนาทายโกศัพท์เดิมคืออนาสัตถุปะปะทะทาธาตุ หลังอนาลงอังทุยายพัดด้วยกรรมเถทุติยาแยกรบรวมสำเร็จรูปเป็นอันนัง ตั้งทาชื่อธาตุด้วยภูวทโยธาตะโว ลงนวุปัจจหลังจากทาธาตุด้วยสัพพโตนุตวาวีวาตั้งนวุปัจจัยชื่อกิจด้วยอัญญกิจลง หน้าลงนุปัจจัยในอากาตาด้วย กัตตริกิจลง นุปัจจัยในการทั้งสามด้วยนาทโยเตการิกาตั้งนวุปัจจัยเพียงดังการิตาด้วยการิตังวิญาณานุปันโตลบณอนุพันธ์ด้วย การิตานังโนโรปังแยกเพียนะทะออกจากสระอาด้วยปุพพมาโตติตมะสารังสาเรนวิโยชะเยเพราะปัจจัยที่มีณอนุพันธ์ แปลงอาเป็นอายะด้วยอาการันตานามาโยนำเพียนะทะไปประกอบกับสระอาด้วยนะเยรังยุเตแปลงนวุเป็นอากะด้วยอนากายุนวูนางแยกลบรวมสำเร็จรูปเป็น
อายะกวา
อนาทายะ สำเร็จรูปเป็นทายะกะ อันทธาติย่อมให้อนังซึ่งข้าวอิติอัตเถในอัตนี้บติต่อการะชื่อตัปปุริสสมะด้วยอามาตโยปะระปะเทพิตั้งเป็นยุตตตสมะด้วยนามานังสมาโสยุตตโถรบวิพัตด้วยเตสังสับในเตสังวิพัตติโยโรปาจาเป็นปกติด้วยปกติจัสสะสรันตัสสะสำเร็จรูปเป็น อนาทายกะตั้งอนาทายกะเป็นนามด้วยตัทิตาสมาสกิตากานามังวาตเวตุนาติสุจาหลังอนาทายกะลงสีปฐมาวิภัตด้วยริงคเตตมาหลังจากอาการันแปลงสีเป็นโอด้วยโสแยกเพนกะออกจากสระอาด้วยปุพพมาโตติตามะสารังสาเรนวิโยชาเยรบสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสะปยาติมหิสระโรเปตุปกตินำพยนากาปกากัสโรด้วยนะเยรังยุเตสาเรโรเป็น อนาทายะโกแปลว่าผู้ให้ซึ่งข้าว รวมการทั้งสามแต่ว่าทำไมต้องวิเคราะห์เป็นกันะ ต้องวิเคราะห์เป็น ปัจจุบัน เพราะต้องการย่อเนาะ ปัจจุบัน เมื่อสัมพันธ์หรือเนื่องกับอดีตกับ อนาคตนั่นเองเนาะ เพราะนั้นต้องการย่อนะ เขาบอกบางสูตรในอาขยาการและกิตกากันไม่สำคัญต่อการประกอบรูปศัพท์คือทำตัวรูปมากนักเพราะถ้าประกอบรูปศัพท์ครบทุกสูตร ก็ทำให้จำยากเกินไปนะครับดังนั้นท่านจึงกล่าวถึงการลงกิตกาปัจจัยในกตุสาด้วยสูตรว่ากัตริกิจและสูตรที่กล่าวถึงลงนุปัจจัยในการทั้งสามว่านาทโยเตการิกาจึงไม่จำเป็นนักนะก็พูดไว้เฉยนะ จะกล่าวก็ได้ไม่ต้องกล่าวก็ได้นะ แต่ว่าก็ทำให้เป็นแบบแผนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นได้สามเรื่องนะเป็น วิเศษณะนะ หรือ ทำหน้าที่เป็นคุณศัพท์นะครับทำหน้าที่เป็น ขอโทษเป็นศัพท์คุณทำหน้าที่เป็นวิเศษณะเลยเป็นได้สามลิง มันสับกันนะครับเพราะนั้นคุณก็เป็น ชื่อของเขานะว่าเป็นศัพท์เช่นไร ส่วนหน้าที่เป็นบทขยายเรียกว่าวิเศษณะหมดกว้างมาก นั่นก็จะสลับ สับสนนะเวลาเรียกชื่อนะครับ เพราะนั้นตรงนี้เป็นคุณศัพท์ ทำหน้าที่เป็นวิเศษณะขยายจึงเป็นสามลิงครับ ปุงลิงก็ไม่รู้เป็นอนาทายโกอิทิลิงไม่รู้เป็นอนาทายิกานะปุงสกลิงไม่รู้เป็นอนาทายกังครับ เขาบอกในอิทิลิงเนี่ย ไอ้ลงอาอิทิชตกาปัจจัยแล้วก็มีการแปลงอะ ที่อยู่หน้ากะก็คือ นี่นะอากะนะครับ พูดง่ายอะของอากะแปลงเป็นอิด้วยมหาสูตรด้วย สูตรว่ายะทะนุปปานานิปาตนาสิชันติ อุทหรณ์อื่น นะ ในเรื่องนี้ก็คือ ศัพท์ที่ลง นุปัจจัยนะครับอย่างเช่นกาลโก รัฐกาลโก ทายโกเนี่ย ตรงนี้มีบทกรรมไหม ไม่มีนะตรงนี้มีบทกรรมครับ มีตัวนี้ไม่มีนะเพราะฉะนั้นบทที่ลงนุปัจจัยเหล่านี้จะมีหรือไม่มีบท กรรมอยู่หน้าก็ตามนะครับก็เป็นกตุสาธนะเช่นกันนะครับจะเห็นได้ว่าคำว่ากาลโก ซึ่งไม่มีบทกรรมอยู่หน้าหรือคำว่ารัฐากาลโกซึ่งมีบทกรรมอยู่หน้าก็เป็นกตุสาธนะเช่นเดียวกัน มีรูปสามลิงครับนะกาลโกการิกาการกังรัฐากาลโกรัฐาการิการัฐาการกังเห็นไหม แม้คำว่าทายะโก ก็ไม่มีกรรมอยู่หน้า หรือคำว่าอนะทายโกก็มีกรรมอยู่หน้าก็เป็นกตุสานะเช่นเดียวกันก็เป็นได้สามลิงเช่นเดียวกันครับ เพราะนั้น ไม่เน้นนะ จะมีกรรมก็ตามไม่มีกรรมก็ตามก็สามารถลง นวุปัจจัยในอาจกตุสาธนะได้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นมี สาธกนะครับ สาธกนะ เพราะว่านวุปัจจัยเป็นกิตกะ ปัจจัยลงในกตาด้วยสูตรว่า กตริกิจเนี่ย กตริกิจไอ้กตริจาเนี่ยเพราะว่าอาจจะผิดนะครับ มันเป็นสูตรของใครวะ นู่น เพราะนั้นผมว่ากตริกิจนะอย่าไปแก้นะครับ กตริจาอะไรไม่ใช่หรอกไม่มีหรอก อันนั้นเนี่ยมันก็มีพลาดอยู่นะ อันนั้นก็มี สาธุครับ ตะวันตุนวุตุอาวีตุสัพพสมาอภิกตาริตะวันตุนวุตุอาวีตุสัพพสมาอภิกตาริตะวันตุนวุตุอาวีตุสัพพสมาอภิกตาริตุส่วนว่า ตะวันตุนวุตุอาวีอันว่าตะวันตุนวุตุและอาวีปัจจัยโหติย่ำรงกตริในอ่านกตุสาธนะ สัพพสมาทาตุมหาอปิแม้ จาก ปรังในเบื้องหลัง ทาตุมหา อปิจากธาตุสัพพสมาทั้งปวงตัวนี้เอาหมายเอา สักกรรมกธาตุและอกรรมกธาตุครับ ตรงนี้ก็ นอกเหนือจากกตุสนะก็ลงในกรรมศาสนะได้อีกเนาะ ยกตัวอย่างนะครับ สัทหาระ กังเนาะ ก็ไปดูเพิ่มเอานะ อันนี้มาทำตัวรูปตรงนี้ดีกว่า
ทำไมณวุปัจจัยถึงต้องลงในกัตตุสาธนะอย่างเดียว
อยากรู้ไหม ก็ สูตรว่าไง กัตตริกิจเพราะเป็นกิจกาปัจจัย แต่ว่ามันก็ลงในศาสนาอื่นได้นะ เห็นปะกรรมศาสนาก็ได้เนี่ย เห็นยัง โดยมากไง โดยมากแล้วในพานเนี่ย เขาอยู่ในป่าเขาเรียกว่าพานป่าอยู่บ้านไหม กลับมาบ้านไหม เพราะนั้น เยปุยะในไง กัตตริกิจ เนี่ยเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม กัตตุก็ได้กรรมะก็ได้ <laughs> นะเยอะนะเยอะนะ ทำตัวรูปครับรัฐการละโกเนี่ย รัถังกาโลติติรัฐกาละโกรัถังกาโลติติรัฐกาละโกรัถังกาโลติติรัฐกาละโกศัพท์เดิมคือ รัฐ กาละกาละเนในการกระทำตั้งกาละชื่อธาตุด้วยภูวทโยธาตโวโรสระที่สุดของธาตุด้วยธาตุสันโตโลโปเนกัสสระสารังรัฐลงอังทุติยาวิภัตด้วยกรรมเทตุติยาแยกเพียนาตาออกจากสระอะด้วยปุพพมาโตติตมัสสารังสาเรนวิโยชเยโลภสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโลโปมาเตสัพพยาติมีสระโลเปตุปกตินำเยนะตาปกกสระอะด้วยนะเยรังยุเต รังจากธาตุลงนวุปัจจัยด้วยสัพพโตนวุตวาวิวาตั้งนวุปัจจัยชื่อกิจด้วยอัญญกิจลงนวุปัจจัยในอากาตาด้วยกตาริกิจลงนวุปัจจัยในการทั้งสามด้วยนาทโยเตการิกาตั้งนวุปัจจัยเพียงดังการิตาด้วยการิตังวิญญาณานุปันโตรบนาอนุปันด้วยการิตานังโนโรปังแยกเยนะกะออกจากสระด้วยปุปมาโตติตมัสสรังสาเรนวิโยชเยเพราะการิตาปัจจัยวุติอาเป็นอาด้วยอสังโยคันตสาวุติการิเตแปงนวุเป็นอากาด้วยอนากายุนวุนัง พญานาคไปประกอบกาสาราด้วยนาเยรังยุเตกาโรติย่อมกระทำระตังซึ่งรถอิติอัเถในอัตนี้บติตาการชื่อตาปุริสสมาด้วยอมาตโยปรปเทพีตั้งเป็นยุตตสมาด้วยนามานังสัมมาโสยุตตโถรบวิพัตด้วยเตสังสับในเตสังวิพัตติโยโรปจะเป็นปกติด้วยปกติจัสสะสรันตัสสะตั้งรัฐการกะเป็นนามด้วยตทิตาสมาสกิตากานามังวาตเวทุนาติสุจะหลังรัฐการกะลงสีปตมาวิพัตด้วยริงกเตตมาหลังจากอาการานแปลงสีเป็นโอด้วยโสแยกเพียนากาออกจากสระด้วยปุพพมาโตติตมัสสรังสเรนวิโยชเยรบสระนาพระสรังสรังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเทสาปยติมหิสระโรเปตุปกตินำเมนากาปกากสโรด้วยนาเยรังยุเตสาเรโรเป็น แปลว่าผู้กระทำซึ่งรถมาดูตรงนี้นะครับ อิทธิลิงบ้างนะ ก็ตัวอย่างเป็นอุปา สิกานะครับจะมีการ แปลงอะของอากะเป็น อิด้วย มหาสูตรนะครับผมใช้เป็นยะธานุปปานานิปาตนาสิทชันติทำตัวเริ่มครับ รัตนตยังอุปาสติติอุปาสิการัตนตยังอุปาสติติอุปาสิการัตนตยังอุปาสติติอุปาสิกาอุปาสติย่อมเข้าไปใกล้รัตนตยังซึ่งพระรัตนตรัยอิติเพราะเหตุนั้นอุปาสิกาชื่อว่าอุปาสิกาศัพท์เดิมคืออุปาอาสาอุปเวสาเนในการเข้าไปใกล้ตั้งอาสาชื่อธาตุด้วยปุวัตโยตาตโวรอบสละที่สุดของธาตุด้วยธาตุสันโตโรโปเนกัสสารสะอุปาสติย่อมเข้าไปนั่งใกล้รัตนตยังซึ่งพระรัตนตรัยอิติอาเถในอันนี้หลังจากท่าลงนวุปัจจัยด้วยสัพพโตนวุตววิวาตั้งนวุปัจจัยชื่อกิจด้วยอัญญเขลงนวุปัจจัยในอากตาด้วยกตาริเกลงนวุปัจจัยในการดังสา ด้วยนาตโยเตการิกาตังนาวุปัจจัยเพียงดังการิตาปัจจัยด้วยการิตังวิญาณานุพันโตรบนาอนุพันด้วยการิตานานุโรปังแปงนาวุเป็นอากาศด้วยอนากายุนาวุนางนำยนะเบลกกัสระด้วยนาเยปรังยุเตแยกเยนะปะออกจากสระด้วยปุปมาโตติตามาสารังสาเรนวิโยชเยโรปสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสะปยติมิสระโรเปตุปกตินำเยนะปะเบกกัสระด้วยนะเยรังยุเตรังอาคาการันลงอาปัจจัยอิติริงด้วยอิติยมะโตอาปัจจโยแยกยนะกาออกจากสระด้วยปุปมาโตติตามาสารังสาเรนวิโยชเยรบสระนาพระสารังสารังเป็นปกติด้วยสระโรโปมาเตสะปยติมิสระโรเปตุปกตินำพยนากาภกกสระด้วยนาเยรังยุเตแยกยนะสาออกจากสระด้วยปุปมาโตติตามาสารังสาเรนวิโยชเยแปงอาเป็นเอด้วยยะธานุปปานานิปาตนาสิจันตินำพยนะสาภกกสริด้วยนะเยปรังยุเตตังอุปาสิกาเป็นนามด้วยจะสามในตติตาสมาสังกิตากานามังวาเวทุนาทิสุจะรังอุปาสิกาลงสิบธรรมาวิภัตด้วยริงคาเทวธรรมาเราสิวิภัตด้วยเสสโตโรปังคาสิปีสำเร็จรูปเป็นอุบาสิกาแปลว่า ผู้เข้าไปนั่งใกล้พระรัตนตรัยฟิวทำรัฐการิกามานะ ดูตัวอย่างตัวนี้ ไม่ยาวหรอกก๊อปปี้วางแป๊บเดียว อ๋อไม่เขียน ไม่เขียน เดี๋ยวเอาในห้องอะ ในห้อง ใช้ได้พังหมดนะ ใช้ได้พังหมด ท่องไปนี่ก่อนเอาเพราะฉะนั้นที่เหลือไม่ยากแล้วนะมีแบบนะครับ ไม่ยากแล้ว อ่ะหมดเวลาแล้วเหรอ โอ้โห ได้แค่นี้จริงๆนะ ก็ ถือว่าโอเคนะครับนะ มันก็ไม่จบนะครับ สอง <coughs> ให้เรา กำหนดเนี่ยนะตอนนี้เรากำลังเรียนอะไรกันอยู่
ปัจจัย
ให้ดูตามนี้ฟิล ให้ดูตามนี้นะ ดูตามนี้นะครับนี่ ดูตามนี้ เพราะนั้น หลังจากที่เราเรียน อาปัจจัยใช่ไหม ทีนี้ณปัจจัยยังไม่เรียน แต่ว่า เรียนตัวที่เนื่องกับอปัจจัยในสูตร คือสูตรว่าสัพพโตนุตวาวีวาครับ เพราะฉะนั้นอปัจจัยเรียนไปแล้วใช่ไหม นุปัจจัยกำลังเรียนอยู่ ตุแล้วก็ อาวีปัจจัย ตามสูตรก่อนแล้วเสร็จแล้วค่อยมาเรียนณปัจจัย จะได้ กำหนดได้ถูกนะก็เป็นคร่าวๆนะครับในการสร้างคำศัพท์นะ ของจริงก็เยอะมากมายนะ เพราะนั้น ของจริงอ่ะถ้าว่า ทำตัวรูปหมดก็ คงจะเอวังครับ <coughs> เอวังนะวิวนะ แต่ว่าก็เราก็จะทำเป็นแนวทางเป็นตัวอย่างเฉยๆที่เหลือเราไปไอ้นี่บ้างนะวิว เรียกอะไรนะ ที่เหลือเราไปเบ่งออกบ้างนะ เพราะนั้นเนี่ยตามสูตรเนี่ยวิว ปัจจัยเรียนไปแล้ว ใช่ไหม นุปัจจัยกำลังเรียนอยู่ ตุปัจจัย สูตรนี้แล้วก็อวีปัจจัยก็ เขากล่าวตรงนี้ อวีปัจจัยมันแค่อุทธรณ์เดียวนะ แล้วก็นี่นะปัจจัยใช่ไหม นะปัจจัย เดี๋ยวก็งงอีกนะ เรียนอะไรกันเนี่ย งง